สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องเคสที่มีอาการหลังแอ่นจนทำให้มีอาการปวดหลังนะคะ อาการหลังแอ่นเป็นยังไงมาดูกันเลยค่ะ อาการหลังแอ่นก็คือจะเป็นภาวะที่ตัวหลังมันมีการแอ่นไปข้าง เนี่ยค่ะแอ่นแบบนี้ อันนี้คือแอ่นนะคะ แล้วปกติก็คือจะอยู่แบบนี้ ถ้าแอ่นก็คือจะไปอย่างนี้ ซึ่งทำให้เกิดการกดอัดใส่กระดูกสันหลังจนทำให้มีอาการปวดได้นะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาดูว่าวิธีการฝึกที่จะช่วยแก้ปัญหาเนี้ยทำได้อย่างไรบ้างนะคะ มาเริ่มที่ท่าหนึ่งกันเลยนะคะ ที่ท่าหนึ่งนะคะ หาผนังนะคะ ผนังหรือเป็นกำแพงอะไรก็ได้นะคะ แล้วย่อเข่าสควอตลงมา ก้นติดนะคะ และให้อยู่ในภาพนี้ ถ้าเป็นอาการนี้เนี่ย ตอนนี้หลังมันยังเกิดการแอ่นอยู่ ให้พยายามกดหลังลงไปค่ะ กดกดกดหลังลงไป ให้หลังเนี่ยแนบติดผนังทั้งหมด นะคะ ในคนที่เริ่มต้นเอ็กซ์ไซส์ให้อยู่ในท่านี้ก่อนก็ได้ค่ะ โฮค้างในท่านี้แล้วย่อลงมา อาจจะอยู่ในท่านี้สัก1นาทีแล้วพัก แล้วก็ทำเท่าที่ต้องการได้เลยนะคะ ถ้าเริ่มเก่งแล้วเนี่ยให้เริ่มมีการเคลื่อนไหวกระตุ้นการเคลื่อนไหวของขาร่วมด้วย พร้อมกับการที่เรายังกดหลังติดผนังอยู่โดยการยกขาขึ้นลง ในขณะที่เรายัง control ให้หลังเนี่ย กดติดผนังตลอดเวลา ระหว่างนี้เนี่ยร่วมกับการ เกร็งกล้ามเนื้อหน้าท้อง แล้วก็ขมิบทุกสิ่งอย่างไปด้วยนะคะ กดหลังติดไว้ค่ะ ยกขาขึ้นลงสลับกัน โอเค อันนี้เป็นท่าที่1นะคะ ค่ะ ท่าที่2นะคะ จะทำในท่านอนหงายนะคะ ชันขาสองข้างขึ้นมา ถ้าในเคสที่หลังแอ่นเราจะเห็นเลยว่ามันจะมีช่องว่างอยู่แถวนี้นะคะ สามารถเอามือสอดเข้าไปได้ อันนี้คือภาวะหลังแอ่น ในระหว่างที่เราจะเอ็กซ์ไซส์คือเราต้องพยายามกดตัวหลังลงค่ะ จนหลังเนี่ยแนบติดลงไป อันนี้นะคะ ถ้าหลังแอ่นจะอยู่แบบนี้ ให้กดลงไปก่อน กดหลังลงไป พอกดหลังลงไป ให้ยกขาสองข้างสลับกันค่ะ ในขณะที่หลังยังกดไว้ค่ะ 10 ครั้งต่อเซตนะคะ หรือเท่าที่สามารถ control ตัวกล้ามเนื้อหน้าท้องกับหลังอยู่ได้นะคะ เกร็งกล้ามเนื้อหน้าท้องค่ะ พร้อมกับการขยับขาและกดหลังติดเตียงไว้นะคะ อันนี้เป็นท่าที่2ค่ะ ทั้งสองท่านี้นะคะจะสามารถช่วยแก้อาการหลังแอ่นได้นะคะ เพราะเป็นการปรับลดปรับเปลี่ยนการทำงานของกล้ามเนื้อหน้าท้องและกล้ามเนื้อหลังให้ทำงานพร้อมกันค่ะ ขอบคุณค่ะ